กระจกเต็มตัวสุดคุ้ม แพ็คมาดีมาก ตอนแรกก็กังวลว่าจะแตก แพ็คมาใช้ไม้อัดดามหนาๆเลยทีเดียว ราคาถูกแค่สามร้อยสามร้อยกว่าบาทเท่านั้น หลังจากติดเสร็จก็คุณภาพดี นี่ผมก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนอันนี้ก็ถอยหลังออกมาเกือบหนึ่งช่วงแขน เพราะห้องแคบแล้วก็ถอยไปอย่างนี้ก็ได้เต็มตัวนี้ก็ย่อลงนิดนึงก็ถือว่าโอเค สาวๆสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรน่าจะพอดี ใครสนใจก็ลองค้นหาดูครับ แบรนด์นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกทีหนึ่งคุ้มค่าคุ้มราคา สามร้อยบาท โอเคมากเลย